คำแรกเบาๆครับ สวัสดีครับผม นะครับกินข้าวมันไก่แบบที่เด็ดของอำเภอสามชัยครับผม หน้าปอถูก ครับสั่งแบบพิเศษสองน่องไปเลยครับมื้อนี้ เราจะกินตามลองมาซิมครับแล้วก็ขนมมก
ขนมใส่ไส้
โอ้ขอบคุณที่เป็นถุงให้พร้อมครับ สุดยอดครับผมมาซิมแล้วโอ้ เอาพริกสดแบบเต็มๆไปเลย หนังงามดีครับผม เหมือนแบบเขาจะแขวนโซ่เลยไหม ได้ใส่น้ำมันอหย่างลงไปป่ะครับตอนต้ม บ่ได้ใส่ป่ะครับ กัดแบบสะใจไปเลย อีกน่องหนึ่งครับ เศษไปเลย โอ้พอได้เรื่อยๆป่ะครับเนี่ย เยี่ยมเลยครับผม พอได้ตลอดทั้งกิน น่องที่สองโอ้วันนี้ขอบ่ต้องชำแหละเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวสิแบบ กัดเลยขอบคุณครับ โอ้โห เห็ดหอมด้วย
จ้ะน้ำซุป
ต้องห่วงครับ ความนวลความแซ่บฝีมือมาก เขาผักซี่ได้หลายเลยป่ะครับ
ได้ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเอาให้
คุณนะโอ้หนึ่งเต็มๆเลยครับผม สุดยอดสะอาดมักผิวไก่เป็นงามมากเลย ของแท้ แต่ก็อย่าลืมก๋วยเตี๋ยวนะครับผมอยู่นี้มี2ร้านนะครับผม เดี๋ยวร้าน64เอี่ยวสาขา2เมนูยำก็มีตัวนี้ เยี่ยมเลย แม่ค้านั่งเฮ็ดยิ้มผู้เดียวอยู่ <laughs> โอ้นี่แหละของเซียวตรงนี้ผลไม้ดองครับผม ลูกชิ้นยักษ์ก็มี โอ้ ทอดใหม่ๆเลยครับผม ครับนี่แหละข้าวไม้ต่อถูกสามชัย เสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้ สุดยอดมากเลย ที่เด็ดกับมักแต่งครับนี่นะครับผักชีเยอะๆแบบนี้นะครับผมนี่พิเศษพริกสดๆอ๋อสุปสีทองน่ากินมาก ว้าว สุดๆ สวัสดีครับผม มาครับ ราดน้ำจิ้มก่อนเลยครับผม ราดน่องด้วย คือ อันนี้สั่งพิเศษ โอ้โห คำแรกว้าวๆ ครับ แซ่บมากมายมหาศาลครับ ฝีมือดี ป๊าด แซ่บอีหลีครับผม สุดยอดมาก ผมมาเลยครับ โอ้โห ตักขึ้นมาไม่เบิ่งครับผม ก็คือไก่ยักษ์ชิ้นครับ ชอบแต่งครับ แต่งกันเยอะเลย หน่วยหนึ่งเหมือนผมว่า อันนี้ฮะ ที่เด็ดเนี่ยมาเป็นหนังล้นเนี่ย เบาไปแล้วครับผม ราดครับ โอ้โห เบิดแล้วแป๊บเดียว สุดยอดอีหลี มันไก่แบบไม่ต้องสับ โอ้โห ของเลยติดหนัง very very good เลยครับเนี่ย เลยความจิ้มเพิ่มนะครับ น้ำจิ้มนี่พอดีทุกอย่างนะครับผม ครับขอน้ำจิ้มเพิ่มนะครับ เด็ด แซ่บมากเลย ขอสองถ้วยได้เลยครับ ขอบคุณครับ ว้าว เฮ็ดได้พอดีเลยครับผมบ่โดดบ่หยังเลยครับผม ลงโตหมดเลย สุดยอดอีหลี เดี๋ยวชิมแบบรสชาติจริงๆให้เบิ่ง มันสิมีกลิ่น ขิงมีเค็มขึ้นมาก่อนหมู่ครับแต่ว่าสินัวมาทุกอย่างเลยนะครับผม ผสมแห้งพอดีทุกอย่างเลย สุดยอดมาก มีหอมแบบคือกิน ซอสจักหน่อยคือพวกซีอิ๊วนี่ครับ สุดยอดมาก ไปเรื่อยๆครับรุ่นนี้ โอ้โหสมบูรณ์แบบ แต่ร้านแซ่บๆนี่เขาเจ้าขายในข้าวมันไก่อยู่ได้เลยเด้ครับผมตลอดเลยเด้ เพราะว่ามันแบบเอาอยู่เลยครับผมเมนูนี้ ถ้าไปเที่ยวไกลๆมีข้าวมันไก่แบบดังๆสิลองเลยครับร้านใดที่แบบ ข้าวมันไก่ไหหลำไปจั่งซั้น แต่ทุกมื้อนี้มันสิมีแบบ กินกับพริกเผาก็ได้ครับเดี๋ยวผมลองเบิ่งก่อนนะครับไปหาก๋วยเตี๋ยว นี่พริกเผาอยู่บ่ครับ บ่มี ทุกมื้อนี้เขาใส่พริกเผาผมเห็นเขาเจ้ากิน พริกเผาล่ะกินข้าวมันไก่นี่ครับ พริกเผาถึงเขาเจ้าเฮ็ดต้มยำนะครับ สุดยอดเลยแหละ โอ้โห โอเค บาด ให้เบิ่งไก่ครับผมโอเค สั่งพิเศษสองน่องเลยครับใครจะ รู้เรื่อง หนัง แต่สมัยชอบเมนูข้าวมันไก่ใหม่ กินได้เรื่อยๆครับบ่อิ่มบ่เป็นเลยครับแซ่บคักมักคัก แต่บางคนจะมาผักชีกับบักแตง ใส่ผักพินาศ ผัก ผมว่าจกแกงไก่ใส่บักโตนดูเนาะ มันเข้ากันมากเลยครับผม ครับชิ้นใหญ่ๆโอ้โหสองน่องนี่สั่งผิดแล้วดิน่องเดียวก็เต็มที่ผมว่า นี่ครับเมนูคนไทย Luk Esan มันไม่ครูครับผม กินข้าวมันไก่ผู้เดียว เสร็จแล้วล่ะตัดคลิปลงเลย สายเปียงผัก ไปอยากช้อปปิ้งครับนะครับพอถูก จำได้ทุกอย่าง ไก่เพิ่นได้แบบเนื้อแน่นอีหลีครับผม สดพร้อม ไก่บ่สดนี่ในกระดูกมันจะเป็นมีเลือดคั่งเลยครับผม สุดยอด ใหญ่ด้วย เพิ่งเห็นน้องหมาเมื่อกี้ น้องหมาไปซ้ำ หมากำลังมาล่อเอา สุดยอดดีครับผม ใครให้รุ่นกินได้เรื่อยๆ บ่รู้จักอิ่มนี่ บ่ต้องบรรยายความแซ่บครับ แซ่บโหด แซ่บโหด แซ่บมาก ให้เผ็ดเองเทื่อมันก็สิแบบ ส้มไปเทื่อ เข้มโพด กินทีแรกแซ่บอยู่ กินไปเรื่อยๆ เริ่มแบบอยู่ แต่นี่พอดีเลย ความมันความเลี่ยนก็พอดี ข้าวมันยังบ่ต้องพูดถึงครับ หอมทุกเม็ด ต้องชิมแบบยังบ่ถึงน้ำจิ้มครับผม มันต้องจะรู้ว่ามันแซ่บขนาดใด แต่ผมผ่านมาแล้ว ผมรู้แล้ว ผมใส่เต็มเลย นี่กูด แซ่บมากมายมหาศาล สวัสดีครับผม